สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกับช่องพังดอกแก้ว family นะครับผม วันนี้จะให้พ่อควาญนะครับ ขี่น้องดอกแก้วกลับนะครับผม เอาขาข้างหนึ่งก่อน เอาสูงเร็ว สูง สูง <laughs>
สูง
โอ้ย โอ้ย สูงอ่ะ สูง
เออ
โอ้ย ตายเลยดอกแก้ว
ไอ้จู
โอ้นี่นะครับผม พ่อควาญขึ้น มีท่านผู้ชมนะครับ เรียกร้องมานะครับผมอยากเห็นพ่อควาญขี่น้องดอกแก้วนะครับผม นี่เลยนะครับผม
แล้วมองแกกี้บุ
พ่อควาญก็ ขี่น้องดอกแก้วกลับนะครับผมวันนี้
เออ
ไปแล้วนะครับจะให้ดู สักแป๊บหนึ่งนะครับผม
มันแกรถกูทุกกันนึง
มีรถอยู่ดู
อีแดง
อีแดงคันแดง อีแดงคันซิ่ง
วันนี้พ่อควาญขี่กลับนะครับผมก็ จะถ่ายให้ชมสักแป๊บหนึ่งนะครับผม กะกี่ฮะกี่เอ้ย เดี๋ยวก็พาดูนะครับผมพ่อควาญขี่น้องดอกแก้วไม่ค่อยขี่นะครับผมพ่อควาญปวดเอวแก่แล้วจะเป็นลูกควานซะส่วนใหญ่นะครับผมที่ ไปพาน้องดอกแก้วมาที่นี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นผลไม้ที่ จากไลฟ์สดนะครับที่ว่ามีแม่ FC ใจดีมาเหมาให้น้องวันนี้นะครับ
บนสูง
จากโปรนะครับผม33ตะกร้าคิดเพียง20ตะกร้านะครับวันนี้จัดโปรมาเหมาเลยนะครับผม นี่วันนี้พ่อควานขี่น้องดอกแก้วกลับเลยนะครับผม พ่อควานกับน้องดอกแก้วนะครับผมหน้าเหมือนกันหรือเปล่านะครับดูนะครับผมมีหลายท่านบอกนะครับว่าพ่อควานกับดอกแก้วนะครับหน้าเหมือนกัน ก็มีหลายๆเชือกนะครับผมที่ว่า ช้างที่เลี้ยงนะครับจะเหมือนพ่อควานที่ดูน้องนะครับผม ถ้าควานผอมช้างก็ผอมนะครับผมถ้าควานอ้วนนี่โอ้ช้างจะอ้วนเลย จะคล้ายกันนะครับผม นี่วันนี้ โอ้ยพ่อควานเมื่อยเอวไหมพ่อควาน ไม่เท่าเมื่อยไหมนี่
ไม่ค่อยเมื่อยเท่าไหร่หรอกครับแต่มันขึ้นยากครับป๋า
เออไม่ค่อยเมื่อยหรอก มันขึ้นยาก <laughs> ไม่เท่าไรหรอกแค่นี้นะพ่อควาน
แต่มันขึ้นยากโอ้
ขึ้น <laughs> อ้วนแน่น
และขอบคุณควานจอยเนอะ
มันจะ
ลืมขอบคุณที่แวะมาดูเรา
โอ้ยเดี๋ยวเห็นแหละในคลิปนี้แหละ ท่านใดที่ จะน่าจะปิดล็อกดาวน์ใช่ไหมพ่อควานก็มาเยี่ยมมาชมนะครับมาเล่นกับน้องดอกแก้วได้นะครับผม มาแบบอยากมาใกล้ชิดกับน้องนะครับผมก็แวะเข้ามาได้นะครับถ้าปลดล็อกดาวน์นะครับผม ก็ถ้าฉีดวัคซีนก็มาได้เลยเนาะพ่อควานเนาะ
เนี่ยการฉีดวัคซีนถ้าไม่มีโรคมาเลยครับ
ถ้า
นะ
ไม่ได้เป็นอะไรนะผมมาได้เลย นี่ต้องระวังแบบนี้นะครับถ้าอยากขี่น้อง <laughs> ต้องระวังกิ่งไม้อะไรด้านบนเองนะครับผม เนาะ ดูดอกแก้ว วันนี้ได้กินนะครับผม ได้กลับเร็วนะครับผม ก็จะมีบางวันนะครับผมที่ว่าไม่หมดนะครับผม ขายไม่หมด ก็จะต้องไปเอาไปให้น้องกินที่หลักนะครับ ก็จะเป็นที่ <laughs> พ่อควาญเหมาเอง เหมาเองก็ขาดทุนเนาะพ่อควาญ ก็มีแบบ โอ้โห ล่าสุดเลย วันเสาร์ที่ผ่านมาผมได้เพียงสี่ตะกร้าเท่านั้น เอา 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 เอาดอกแก้ว ควาย ควาย เอา อุ้ย หนีควายแล้ว หนีควายแล้ว
ควายอะ เรียกนิดหน่อย
อันนี้นะครับ ชนบทบ้านเรา โอ้ย แล้วเมื่อยเลยเด้ ในนุปลานแพรกลอยนี่ ด้านหลังก็เป็นควายนะครับผม ก็
มันก็เวียกเก่งๆ นะเนี่ย ไม่นั่น
ประมาณนี้นะครับผม พ่อควาญก็ขี่ไปแล้ว ได้เรียก นี่วันนี้ ครับ พ่อควาญก็จะป้อนไปเรื่อยๆ นะครับผม วันนี้ก็อาจจะไม่ได้เอาไปเทให้น้องกินที่หลักนะครับ ก็จะเดินป้อนไปเรื่อยๆ นะครับ จนหมดเลยนะครับผม กว่าจะถึงหลักน้องก็น่าจะหมดพอดีนะครับ ดูน้องหันดูนะครับผม ตะกว้างแล้ว
ควาญเก่าครับ
<laughs> ควาญเก่า โอ้ย
ควาญเก่าครับ เกิดมาเลี้ยงแต่ช้าง เลี้ยงแต่วัวแต่ควาย สุดท้ายก็มาจบที่ช้างครับ แต่ก่อนก็เลี้ยงควายเลี้ยงวัวครับ
เปลี่ยนจากเลี้ยงวัวเลี้ยงควายมาเลี้ยงช้างนะพ่อควาญ
เออ เลี้ยงช้างหลังเพื่อนครับ
แล้วก็เลี้ยงมาตลอดเลย
แต่ก็เลี้ยงมาตลอดเลย แต่ก่อนพี่น้องเราเยอะเด้แต่ก่อน
นี่นะ ประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากชมพ่อควาญขี่น้องดอกแก้วนะครับผม เล่นหล่อๆ เท่เลย หล่อเท่เลยท่อเลยนะครับผม สวัสดีสวยๆ ก่อนจากลาแม่ๆ FC ก่อน
หวานเนาะ สวัสดีค่ะ ครับ ยังเคี้ยวอ้อยอยู่ เออ ดังๆ เอ๊ะ เออ
หนูสวัสดีกราบลานะหนึ่ง
ครับ ขอบคุณครับ
จบเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับวันนี้มาถ่ายให้ดูนะครับว่าพ่อควาญขี่ดอกแก้วเป็นยังไงนะครับผม นี่ดอกแก้วก็จะเดินไปหลักแล้วนะครับผม ก็อยู่ประมาณ 1 กิโลนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับน้องด้วยนะครับ